ครับ
มันไม่อยู่
มันไม่ยอมแล้ว
มันไหล ลงเนิน กลับมาไปเปลี่ยน ลูกบาก สี่ตัว
ครับ
เสียงดัง
เป็นไงฮะแตะแรกรู้สึก
นิ่ม
ความต่างไหม
นิ่มฝา มันจะไม่ทื่อเหมือนเดิม
คือมันจะเริ่ม
ของเก่ามันจะแข็งๆทื่อ
ครับคือคล้ายๆกับเหมือนเด็กดื้อ
ครับ
ของเดิมอ่ะ
อัน
อันนี้มันจะอยู่ที่คำสั่งเราแล้ว
นี้มันจะนิ่มลงไป ยุบๆนิ่มๆ มันจะยุบนิ่มๆหน่อย
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็เป็น Fortuner ปีปลายปี12ต่อ13นั่นแหละ
ปรับ
ใส่ดิสเบรกหลัง พาโดเข้าไปจานเลือกเป็น NEXZTER นะ ผ้าเบรก NEXZTER หน้าหลังเลยผ้าเบรกข้างหน้าเปลี่ยนผ้าเบรกอย่างเดียวเจียจานใช่ไหมฮะ เจียมั้ย โอเคแซงไปเลยฮะลุยไปเลย รถว่างรถว่างเราลอง test ABS ก่อนก็ได้เนี่ยทรายเนี่ยข้างทางเนี่ยไหลทางเนี่ย test ABS ดู เนี่ยฮะกระแทกลงไปเลยฮะซ้ายอีกเยอะๆแล้วกระแทก โอเคส่งไปเลยฮะ เนี่ยเบรกขาลงฮะเบรกครับ เป็นไงฮะ มัน
ไม่ตก
มันกอดเนินลงเลยนะ
ครับไม่เดิมของเดิมมันจะกระตุกนะ
มันไม่เหมือนของเดิมของเดิมมันจะหน้ามันจะทิ่มลงไปเลย
จะทิ่มนะกระตุก
ครับเนี่ยไหลทางเนี่ยฮะไหลทางมีทรายอ่ะ เนี่ย เข้าไปอีกเยอะๆเลยฮะ โอ้ไม่พอไม่มีทรายทรายน้อยไปนิดหนึ่ง กระแทกดูก็ได้ เอาส่งสะพานก่อนก็ได้ฮะ สวัสดีครับเสี่ย ใหม่สิ่ง สวัสดีหมูอ้วนซาว สวัสดีครับเสี่ยตีบ้านอ่าว ครับเบรกเลยครับ
นิ่ม
บอกความรู้สึกดูสิ
นิ่มครับ
นิ่ม
ครับนิ่มกว่าเดิมไม่ทื่อเหมือนพวกเรา
ไม่สะบัดด้วยนะ
ครับ
เมื่อกี้ลงเนินเนี่ยฮะ
ถ้าเป็นตัวเก่าผมมันจะแข็งแข็งและทื่อ
คือมันจะดื้อๆบอก
ๆดื้อๆ
จะให้หยุดมันแถมไม่เลิกเลย
อันนี้มันจะนิ่มเลย ผมรู้สึกที่เท้ามันจะนิ่มแบบจมนิ่มๆ
นุ่มนุ่มนุ่มแต่ว่า นุ่มนวลแต่หนักแน่น
แต่ของเก่าแต่ไม่ได้แข็งตึกเลย
ประมาณนั้นเนี่ยฮะมีทรายแล้ว เนี่ยฮะเหยียบทรายเลยล้อหลังล้อกระแทกเลยฮะ กดแรงๆกระทืบเลยตู้มลงไปเลย เนี่ยกระทืบลงไปเลย
ไม่ค่อยกล้าเลยนะ
ไม่เคยกล้างั้นเดี๋ยวเลนซ้ายฮะเลนซ้ายเลนซ้ายเดี๋ยวตีวงกลับรถตรงนี้แหละ
อ๋อนี่แหละ
อย่าแซงไปตรงนี้ ซ้ายเลยโอเคพอ
แค่นี้เลยเป็นไปไหนมาปะ
เลยไป แล้วตรงนั้นมันทางมันจะแคบอยู่มาจากไหนอะฮะ
ไม่บางนา
มาอะ
บางนา
บางนาเดี๋ยวว่ากลับทางโน้นอะยอดใต้สะพานกลับ
ทางเลย
ลองหน่อยฮะว่า ABS ทำงานไหมเอาช้าๆก็ได้ไม่ต้องเร็วสัก40แล้วกระแทกเลย40 50นั่นนะฮะที่มีทรายอะ ยังไม่ทำ
ไม่ทำ
ยังไม่ถึงเวลา มันจะไม่ซุ่มซ่ามเหมือนของเดิมแล้ว
อืม
สวัสดีครับเสี่ยสมชาย เขามีทีวีมีเวิร์กพอยต์ด้วย บ้านเราไม่มีคนไปดู เนี่ยฮะตรงเนี้ยกระแทกเลยฮะ รู้สึกไหม ว่า ABS ข้างหลังก็ทำงานแล้วเมื่อก่อนไม่มีนะ
อืม
ABS ข้างหลัง จริงๆมันมีฮะแต่ว่ามันไม่มีแรงกระทำมันไม่มีแรงพอที่จะดึงรถให้ล้อหยุดมันก็เลย ABS ก็เลยเหมือนไม่มี แต่ตอนนี้มาแล้ว เป็นไงครับ
นิ่งเงียบ นิ่มเงียบปะ
อ่ะ นุ่มนวลแต่หนักแน่น
นุ่ม
แต่มันหยุดแน่นๆนะ
นุ่มเงา ครับครับ
เดี๋ยวลองสะพานดูอีกที เป็นสะพานแล้วข้างหน้า ความเร็วที่ ลองเอาให้หยุดด้วยไหม เบรก มีมอไซค์ด้วยนะ
ไม่ได้ปะ
ได้นะ
ครับ
มันแตกต่างจากของเดิมไหม
มันไม่หัวทิ่ม มันไม่ทิ่มหัวทิ่มหัวไป
มันแตกต่างจากของเดิมที่ขับมาไหมฮะ
ของเก่าถ้าเบรกอย่างนี้ก็หัวทิ่มไปข้างหน้าป๋าดึ๊บไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
หัวทิ่ม
อันนี้มันยึดแบบนิ่มเลย
ครับ ยิ่ง Fortuner ตัวใหม่ด้วยเวลาที่เขา หน้าดิสหลังดำเนี่ยฮะ คันพอเขาใส่เกียร์เนี่ยมันจะดังตึ้ง แล้วตูดจะยกเลยนั่นน่ะ ลองดูอีกทีหนึ่ง เบรก เป็นไงครับ
โอ้ป๋า
อ่ะ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยอะ
ครับ
ไม่เสียดายตังค์นะ
ก็คิดอยู่นาน
<laughs> เดิมที่คิดนี่โอ้โหเอาไม่เอาดีไม่ดี
<laughs> คิดอยู่นาน
ตั้งแต่ป้ายแดงอ่ะ
ครับ
ถ้ารู้อย่างนี้
<laughs> มันต้องเริ่มจากประสบการณ์ก่อนนะ
ใช่บางคนนี่เขาใส่ปุ๊บนี่ว่าโอ้โหรู้อย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
ครับ
มีหลายคนพูดอย่างนี้
มันใช้คุ้มเหรอมาเปลี่ยน
ครับ
ผมถือว่าคุ้มเลยเขาเกือบ10 ปีแล้ว
ครับ
เอาในป่าเนี่ยตรงไป
ตรงฮะตรงก่อนตรงก่อน
เลี้ยวซ้าย
คือเห็นเขาผ่านไปผ่านมานี่เราเฉยๆเลยเดี๋ยวนี้ ใช่ไหม
ผมไปลงเนิน ทางเหนือมันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
มันเบรกมันทื่อ
ถ้าเป็นเบรกแบบนี้คิดว่า
ลงดอยน่าจะดูแล้วป่ะ
ฮะเห
น่าจะเอาอยู่อย่างเงี้ย
ลือเฟือนะ
ครับเรือเฟือมันกดแล้วมันอยู่จม
ครับ
อยู่
มันจมทั้งคันมันลงไปทั้งคันเลยมันไม่ใช่ลงแต่หน้าเหมือนของเดิม
ไปปล่อยลงเนินแล้วมันไหลลึกๆๆ
เนี่ยขึ้นดอยลงดอยนี่ต้องดิสสี่
ใช้ได้ครับใช้ได้
ใช้ได้นะ ถ้าเพื่อนดูอยู่นี่จะบอกเพื่อนว่า
เอาลองดู
<laughs> ลองดูนะ
<laughs> เออลองดู
มาลองดูมีรถให้ลองด้วย
ลองดูก่อน
มีรถให้ลองขับ
ผมก็ตัดสินใจหลายปีแล้วแหละ
ตัดสินใจหลายปี แต่พอมาแล้วรู้สึกใส่แล้วรู้สึกเสียดายตังค์ไหมเนี่ย
ใช้ได้อยู่แต่โอเค
โอเคเสียดายใช่ไหมแต่ว่าผมว่ามันคุ้มนะเพราะว่าเนี่ย ลูกหลานเรานี่ไม่กระเด็นกระดอนซ้ายนี่แหละฮะโอ้โห10
ไปซ้ายไปขวาเนี่ย
ล้อคันเบ้อเร่อเลย
ถ้าเป็นของตัวเก่าเนี่ยถ้าเบรกอย่างนี้ก็หัวทิ่มไปนู่น
หัวทิ่มแล้วไม่อยู่แล้วลูกหลานนี่กระเด็นมาเลยนะ ลูกหลานเรานี่เลยจะมาแย่งพวงมาลัยเลย <laughs> โอเคขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่วางใจครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่รับชมครับทุกท่าน ไว้ติดตาม ดูต่อไปครับ มีเรื่อยๆฮะวันนี้ยังมีอีกรู้สึกว่าอีก2 คันที่จะต้องเทสแต่คันแรกเขาไม่ยอมเขาเขินเขาบอกเขาไม่เอา <laughs> ขอบพระคุณครับ
ก็เขินกันแล้ว
เขินเหมือนกันนะ
กลัว ว่าคนอื่นเห็น
กลัวคนอื่นเห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ใส่หน้ากากแล้วเราใส่หน้ากากเข้าหากัน <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านครับ
ปิดไปเยอะๆนะ จะปิดเยอะ
ขอบพระคุณครับอย่าลืมนะฮะ 20,000 กิโลหรือ1 ปีอันไหนถึงก่อน แวะเข้ามาเช็คครั้งหนึ่งไม่มีค่าแรง ไม่มีค่าแรงฮะจะกี่ปีก็ได้ อาจจะบอกว่ารับประกันตลอดอายุการใช้งานมันฟังแล้วเหมือนโม้ไปหน่อย ขอบพระคุณครับ
20,000แล้ว
20,000 กิโลมาเช็คครั้งหนึ่ง